สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ World Focus รู้รอบโลกประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้พบกับคุณอภิรักษ์หานพิชิตวณิชและดิฉันกันนัทวัฒนาสุทธิวงศ์ค่ะ
สถานการณ์ในเยเมนยังคงน่าเป็นห่วงนะครับและดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากขึ้นนะครับแนวโน้มค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงสำหรับคนไทยคนไทยมีอยู่ในนั้นทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นนักเรียนนะครับสามคนตอนนี้ทางการไทยก็ไปสารงานให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้วนะครับถ้าหากมีกรณีที่จำเป็นจะต้องอพยพนั้นก็มีการเปิดช่องทางไว้แล้วล่าสุดนะครับสันนิบาตชาติอาหรับนั้นได้มีการจัดตั้งกองกำลังผสมเพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่ดังกล่าวแต่อาจจะดูไม่ราบรื่นมากนักนะครับเพราะว่าไกลๆเป็นปัญหาที่หลายคนก็มีความวิตกกันอยู่ก็คือว่าในนั้นก็จะมีชาติที่เป็นมุสลิมทั้งกลุ่มซุนนีและก็ชีอะห์ด้วยครับ
ในขณะเดียวกันก็มีความคืบหน้านะคะกับการหาเหตุจูงใจของผู้ช่วยนักบินสายการบิน German Wings เที่ยวบินที่ สี่ ยู เก้าห้าสองห้า ค่ะ จากการตรวจค้นอพาร์ตเมนต์ของผู้ช่วยนักบินนายอันเดรส ลูบิตส์เนี่ยนะคะก็พบว่านักบินคนนี้มีปัญหาด้านสายตาค่ะก็คือเอ่อ จอประสาทตาลอกนะคะซึ่งอาการนี้ไม่ได้บ่งบอกนะคะถึงความหนักถึงความสาหัสของอาการ แต่ว่าถ้าหากล่วงรู้ไปถึงบริษัทเนี่ยนะคะก็จะทำให้นายอันเดรียสต้องออกจากการเป็นนักบินค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังพบยาต้านโรคซึมเศร้าอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของนายอันเดรียสด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ายังไม่สรุปสาเหตุของแรงจูงใจในครั้งนี้ค่ะ แต่ก็บอกว่าน่าจะเป็นไปได้หลายๆสาเหตุค่ะ ซึ่งทางด้าน German Wings นะคะเขาก็ออกมีการออกมารับกับปัญหานี้นะคะ โดยการจัดเครื่องบินให้กับญาติของผู้เสียชีวิต พร้อมกับมอบเงินจำนวน ห้าหมื่น ยูโรนะคะ เพื่อใช้จ่ายในการไปยังที่เกิดเหตุค่ะ ซึ่งเงินจำนวนนี้ไม่ใช่เงินค่าชดเชยเนี่ยไม่ใช่เงินค่าชดเชยแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเป็นเงินค่าใช้จ่ายสำหรับ ไปในที่เกิดเหตุนั่นเองค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวใน ห้า อันดับข่าวประจำวันนี้กันนะคะ
ข่าวอันดับที่ห้านะครับมาดูบรรยากาศการไว้อาลัยให้กับผู้นำอดีตผู้นำผู้จากไปของสิงคโปร์กันครับ ชาวสิงคโปร์และก็ผู้นำทั่วโลกนะครับต่างเข้าไปร่วมลงนามไว้อาลัยรวมไปถึงเข้าร่วมรัฐพิธีกับนายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์ซึ่งจัดขึ้นอย่างสมเกียรติเมื่อวานนี้แม้ว่าจะมีฝนตกโปรยปลายลงมาแต่ก็มีประชาชนชาวสิงคโปร์จำนวนมากอดทนยืนกางร่มและสวมชุดกันฝนเต็มสองข้างทางที่ขบวน บรรทุกโลงศพของนายลีกวนยูรัฐบุรุษแห่งสิงคโปร์แล่นผ่านออกจากอาคารรัฐสภาเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นไปยังศูนย์วัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ซึ่งเป็นสถานที่จัดรัฐพิธีรวมระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรนายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ผู้เป็นบุตรชายคนโตของนายลีได้ขึ้นเวทีกล่าวสรรเสริญก่อนเริ่มรัฐพิธีภายในศูนย์วัฒนธรรมโดยระบุว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่มืดมนของชาวสิงคโปร์ที่ต้องสูญเสียนายลีกวนยูผู้สร้างประเทศด้วยวัย เก้าสิบเอ็ด ปีโดยมีผู้นำประเทศต่างๆ เก้าสิบ ชาติรวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยได้เดินทางเข้าร่วมในพิธีศพด้วย ทั้งนี้ตลอดการไว้อาลัยหนึ่งสัปดาห์รายงานระบุว่ามีประชาชนชาวสิงคโปร์ทั่วประเทศเดินทางไปเคารพศพนายลีที่อาคารรัฐสภาราวหนึ่งล้าน หนึ่งล้านคนซึ่งแต่ละคนต้องรอเข้าคิวเป็นเวลาหลายชั่วโมงครับหลังจากที่เสร็จสิ้นรัฐพิธีแล้วทางครอบครัวของนายลีจะนำศพไปประกอบพิธีฌาปนกิจต่อไปซึ่งจะ จัดขึ้นภายในครอบครัวเท่านั้นนายลีกวนยูนั้นถึงแก่อสัญกรรมในวัย เก้าสิบเอ็ด ปีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงพยาบาลสิงคโปร์เจเนอรัลขณะเข้ารับการรักษาปอดบวมรุนแรงตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ท่ามกลางความโศกเศร้าของประชาชนชาวสิงคโปร์ครับ ลีกวนยูนั้นอยู่ในอำนาจนานถึง สามสิบเอ็ด ปีเป็นนายกรัฐมนตรีที่ครองอำนาจมากที่สุดในโลกนะครับซึ่งหลายคนก็ยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษที่พลิกประเทศสิงคโปร์ที่เป็นเกาะเล็กๆไม่มีทรัพยากรธรรมชาติให้กลายเป็นเมืองท่าสำคัญแล้วก็เป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกจนถึงทุกวันนี้แน่นอนนะครับถ้าหากมองชัยภูมิแล้วสิงคโปร์ก็เป็นประเทศที่ได้เปรียบในแง่ของการท่าการดูแลการค้าการขนส่งทางเรือนะครับซึ่ง แหลมมาลายูแล้วก็บริเวณช่องแคบมาลากานั้นก็ถือได้ว่ามีความสำคัญนะครับในแต่ละปีนั้นการค้าทางทะเลนั้นจะต้องผ่านบริเวณนี้หนึ่งในสี่แล้วก็เป็นลำดับที่สองที่มีความอันตรายแล้วก็มีความคับคั่งมากที่สุดในโลกครับ
มาดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลานะคะที่อาจจะกลับมาแพร่ระบาดใหม่อีกระลอกกับข่าวอันดับที่สี่ค่ะ ทางสาธารณรัฐกินีได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินค่ะเป็นเวลา สี่สิบห้า วันในบริเวณ ห้า เขตของประเทศในแถบตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ค่ะสืบเนื่องมาจากการระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาที่อาจจะระบาดอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะการควบคุมในครั้งนี้ครอบคลุมไปถึงการจำกัดและก็กักกันผู้ป่วยรายใหม่ที่มีการตรวจพบเชื้อภายในโรงพยาบาลและคลินิกรวมถึงการออกกฎใหม่ถึงวิธีจัดการกับศพของผู้เสียชีวิตค่ะ นายอัลฟากงเดประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกินีได้ออกมาประกาศภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขซึ่งก็จะมีผลต่อพื้นที่บริเวณฟอเรการียาโกยาดูเบรกาโบฟาและกินเดียค่ะซึ่งตอนนี้นั้นความสนใจทั้งหมดพุ่งไปอยู่ที่บริเวณชายฝั่งของประเทศ เชื้อไวรัสอีโบลานั้นได้เริ่มระบาดเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ แล้วก็เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทางองค์การอนามัยโลกก็ได้ประกาศลดการระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาของประเทศที่มีการติดเชื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไลบีเรีย เซียร่าลีโอน และกินี แต่ถึงกระนั้นแล้วหลายฝ่ายก็ยังคงกังวลค่ะว่าเชื้อไวรัสจะมีการกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทางการของกินีได้นำกองกำลังเข้าผนึกบริเวณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ หรือว่าภาคเหนือของเซียร่าลีโอนค่ะเพื่อป้องกันเพื่อป้องกันประชาชนของทางเซียร่าลีโอนข้ามเข้ามาในประเทศกินีนั่นเอง เช่นเดียวกับโฆษกรัฐบาลของเซียร่าลีโอนนายเตโอนิโกก็ได้กล่าวว่าทั้งสองประเทศได้มีการตกลงกันในการนำกองกำลังตำรวจเข้าประจำการอยู่บริเวณชายแดนของทั้งสองฝั่งค่ะสำหรับการระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลานั้นได้สร้างความเสียหายและก็สูญเสียเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะใน เก้า ประเทศมีผู้ติดเชื้อจำนวน สองหมื่นสี่พัน ราย แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่น รายค่ะ ในขณะที่ในเดือนนี้นะคะยอดผู้ติดเชื้อในกินีเพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่าจากเดือนที่แล้วค่ะ โดยเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบเอ็ด คนจากเมื่อเดือนที่แล้ว สามสิบเก้า คนค่ะ
ครับมาดูความพยายามล่าสุดนะครับในการควบคุมนิวเคลียร์ของอิหร่านครับ ล่าสุดนะครับวันที่เขาจะมีการตัดสินอนาคตของอิหร่านนั้น สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับซึ่งก็เลื่อนมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับคงจะต้องดูนะครับว่าบทบาทของจอห์นเคอรีอย่างที่เห็นในภาพรวมไปถึงผู้นำในประเทศต่างๆที่มีความกังวลเรื่องของการสะสมอาวุธนั้นจะเดินหน้าอย่างไรนะครับจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศรอเรนฟาเบียสรัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศส และแฟรงค์วอเตอร์สไตน์ไมเออร์ต่างประเทศเอ่อต่างตัดสินใจยกเลิกกำหนดการเดินทางในวันนี้นะครับออกจากเมืองโลซานของสวิตเซอร์แลนด์และอยู่เจรจาเพื่อหาข้อสรุปข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านที่จะถึงเส้นตายในวันพรุ่งนี้โดยเมื่อวันเสาร์จอห์นเคอรีได้เจรจาเป็นการส่วนตัวกับโมฮัมเหม็ดจาวาดชาริฟรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองโลซานโดยแครีเปิดเผยสั้นๆนะครับว่าหลังการเจรจายังไม่ทราบว่าจะได้ข้อสรุปหรือไม่แต่ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีในขณะที่เฟเดริกา เมเกโรนีประธานด้านนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปก็เดินทางเข้าร่วมเจรจาเมื่อวันเสาร์เช่นเดียวกับหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนซึ่งก็เข้าร่วมเจรจาเมื่อวานนี้ตามมาด้วยสเกลลัฟลอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียและฟิลิปแฮมมอนด์รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษก็ทำให้กลุ่ม พี ไฟว์ พลัส วัน ครบองค์ประชุมโดยสมบูรณ์ครับทางนี้การเจรจาดำเนินมาแล้วกว่า สิบแปด เดือนเลยเส้นตายมาแล้ว สอง ครั้งโดยมี เพื่อหารือข้อสรุปข้อตกลงเพื่อจำกัดกิจกรรมทางนิวเคลียร์ของอิหร่านเพื่อลดความเป็นไปได้ที่อิหร่านอาจจะสร้างอาวุธนิวเคลียร์โดยทางอิหร่านนั้นต้องการให้ประเทศมหาอำนาจยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเพื่อแลกกับการจำกัดกิจกรรมทางนิวเคลียร์มีปฏิกิริยาจากนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลนะครับที่แสดงความไม่เห็นด้วยกับการเจรจาที่เมืองโลซานโดยเห็นว่าการที่อิหร่านกับบรรดามหาอำนาจร่วมมือกันก็จะทำให้อิหร่านมีอำนาจในตะวันออกกลางมากเกินไปแล้วก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ในภายหลังอย่างไรก็ตามนะครับนักวิเคราะห์ก็มองว่าการที่อิสราเอลไม่ต้องการให้อิหร่านดำเนินกิจกรรมทางนิวเคลียร์นั้นก็เป็นเพราะว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าขณะนี้ทางอิสราเอลนั้นเป็นประเทศตะวันออกกลางประเทศเดียวที่ครอบครองนิวเคลียร์ซึ่งอิสราเอลนั้นสามารถใช้เป็นเครื่องมือต่อรองเพื่อป้องกันตนเองได้ซึ่งหากการที่อิหร่านเป็นอีกหนึ่งประเทศในตะวันออกกลางที่มีนิวเคลียร์ก็จะทำให้อำนาจการต่อรองของอิสราเอลนั้นลดน้อยลงในภูมิภาคแห่งนี้ครับ
ซึ่งกลุ่ม พี ไฟว์ plus วัน ที่คุณอภิรักษ์กล่าวถึงเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน รัสเซีย และก็เยอรมนีค่ะ ในข่าวอันดับต่อไปมาติดตามข่าวในลำดับที่สองที่ตูนิเซียค่ะ นายกรัฐมนตรีของตูนิเซียได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าสังหารแกนนำที่ก่อเหตุโจมตีพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ บาบาโดในกรุงตูนิสได้แล้วนะคะในระหว่างการปฏิบัติการปราบปรามการก่อการร้ายและในขณะเดียวกันก็มีประชาชนออกมาเดินขบวนต่อต้านลัทธิก่อการร้ายในกรุงตูนิสเมืองหลวงของตูนิเซียค่ะ สำนักข่าว ที เอ พี ของรัฐบาลตูนิเซียรายงานการเปิดเผยของนายฮาบิบเอซิสนายกรัฐมนตรีตูนิเซียว่านายลุกมานอาบูซักผู้ต้องสงสัยคนสำคัญในเหตุการณ์โจมตีพิพิธภัณฑ์แห่งชาติบาโดในกรุงตูนิสเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง คนได้เสียชีวิตลงแล้วในช่วงคืนที่ผ่านมาค่ะในระหว่างการปฏิบัติการปราบปรามการก่อการร้ายในเขตภูมิภาคกาฟซาใกล้กับพรมแดนประเทศแอลจีเรีย นายลุกมานอาบูซักถูกกล่าวหาว่าเป็นแกนนำก่อเหตุโจมตีในตูนิเซียค่ะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการโจมตีจากกลุ่มออกบาบินนาฟะที่มีอิทธิพลมาเป็นเวลานานในพื้นที่แถบหุบเขาแนวชายแดนติดกับแอลจีเรียนะคะโดยทางเจ้าหน้าที่กองทัพของตูนิเซียกล่าวว่าอาบูซักถูกสังหารพร้อมกับนักรบอิสลามรายอื่นๆอีกแปดคนค่ะซึ่งในวันเดียวกันนี้ประชาชนหลายพันคนนำโดยนายเบจิคาอิสเอสเซปซีประธานาธิบดีตูนิเซียและผู้แทนต่างประเทศหลายคนเข้าร่วมเดินขบวนในกรุงตูนิสประเทศตูนิเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะเพื่อประณามการก่อการร้ายโดยการเดินขบวนครั้งนี้ได้เริ่มต้นตั้งแต่บริเวณจัตุรัสบับซาดูนไปยังพิพิธภัณฑ์บาโดค่ะแล้วก็ได้มีการทำแผ่นป้ายหินรำลึกเหยื่อผู้เสียชีวิตบริเวณพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยค่ะ
เป็นความพยายามล่าสุดนะครับของสันนิบาตชาติอาหรับนะครับในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ตะวันออกกลางแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีความพยายามในการจัดตั้งกองกำลังร่วมแต่ว่าไม่สำเร็จวันนี้สำเร็จขึ้นแล้วครับ ก็เป็นผลจากสถานการณ์ในเยเมนนะครับแต่ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าจะสามารถที่จะรวบรวมกำลังของกองกำลังรบพิเศษของชาติต่างๆได้มากน้อยแค่ไหนเพราะมีเรื่องของนิกายทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยผู้นำของประเทศ ยี่สิบสอง สมาชิกไปรวมตัวกันที่เมืองชามเอลชีคของอียิปต์เพื่อหารือกันถึงการจัดตั้งกองกำลังร่วมอาหรับซึ่งก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าควรจะมีการจัดตั้งได้โดยเร็วที่สุดเนื่องจากภูมิภาคตะวันออกกลางกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากกลุ่มฮูตีที่โค่นอำนาจประธานาธิบดีอัตราฟบูมันซูฮาดีของเยเมนจนต้องลี้ภัยออกไปอยู่ต่างประเทศในเวลานี้ รวมถึงอีกหนึ่งภัยที่คุกคามก็คือจากนักรบจิฮาดกลุ่ม ไอ เอส ที่แพร่แพร่ขยายอิทธิพลอยู่ในซีเรียและอิรักล่าสุดนั้นยังคงมีการลุกคืบเข้าไปในบางส่วนของลิเบียด้วยอย่างไรก็ตามแม้ว่าทุกฝ่ายจะบรรลุข้อตกลงกันได้แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนนะครับเนื่องจากประเทศในกลุ่มสันนิบาตชาติอาหรับซึ่งมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ประเทศมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนื่องจากนิกายที่แตกต่างกันนะครับโดยเฉพาะซุนนีกับชีอะห์ที่ เป็นศัตรูกันโดยตรงการจัดตั้งกองกำลังพิเศษร่วมนี้สมาชิกเห็นว่าจะประกอบด้วยทหารจากหน่วยรบพิเศษของแต่ละประเทศรวมทั้งสิ้น สี่หมื่น นายนะครับรวมถึงมีฝูงบินเครื่องบินรบเรือรบและก็อาวุธเบาอยู่ในประจำการ เรื่องของการจัดตั้งกองกำลังรบพิเศษนี้ที่จริงแล้วนะครับทาง สันนิบาตชาติอาหรับนั้นก็พยายามมานานหลายปีนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยสำเร็จก็เริ่มที่จะสำเร็จก็ในช่วงที่มี ไอ เอส แล้วก็กลุ่มกบฏฮูตีขึ้นมาก็ดูเหมือนว่าน่าจะตกลงได้กันในที่สุดครับ
ช่วงนี้มาติดตามมาทบทวน ห้า อันดับข่าวประจำวันนี้กันนะคะ อันดับแรกสันนิบาตอาหรับตั้งกองกำลังร่วมพิเศษค่ะ อันดับที่สอง ตูนิเซียสังหารแกนนำการโจมตีพิพิธภัณฑ์แห่งชาติบาโดในกรุงตูนิสได้แล้วนะคะ อันดับที่สาม ความคืบหน้าคืบหน้าการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านค่ะ ซึ่งจะถึงเส้นตายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ และอันดับที่สี่ กินีประกาศภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขค่ะ และอันดับที่ห้า สิงคโปร์จัดรัฐพิธีศพนายลีกวนยูอย่างสมเกียรติค่ะ
เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ามาดูประเด็นข่าวต่างประเทศที่โฟกัสในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับรวมไปถึงบทวิเคราะห์สถานการณ์ในตะวันออกกลางครับ
สักครู่ค่ะ